สวัสดีครับวันนี้มาอีกแล้วนะครับเจอผมนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับนี่คือหนึ่งแตงโมคาร์นะครับท่านลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับบรรยากาศดีๆนะครับนำรถสวยๆนะครับระดับผู้บริหารซีดานนะครับมาแนะนำนี่คือ HONDA Accord นะครับเจชั่นที่ เก้า หรือที่เขาเรียกกันสั้นๆนะครับว่า HONDA Accord จี เก้า นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะครับท่านลูกค้าครับถ้าใครไม่อยากได้ สองพันสี่ คิดว่ามันเครื่องใหญ่เกินไปใช้ในเมืองอาจจะอัตราสิ้นเปลืองนะครับเยอะไปนิดนึงนะครับก็แนะนำเป็นเครื่องยนต์ สองพัน นะครับไฟหน้า Full แอล อี ดี นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับโครเมียมนะครับเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับข้างหน้านะครับแล้วก็โลโก้ Honda นะครับ คันนี้นะครับจะเป็นสีเทานกพิราบนะครับท่านลูกค้าสีเทานกพิราบนะครับเป็นอะไรที่ดูแลรักษาง่ายนะครับดูไม่เก่าดูไม่ใหม่นะครับจะอยู่ทรงๆแบบนี้ตลอดไปนะครับและก็มาพร้อมกับไมล์กิโลแค่ แปดหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ แปดหมื่นห้าพัน กว่ากิโลนะครับสภาพสวยๆนะครับท่านลูกค้าครับจัดไปเลยนะครับจากรถราคาล้านกว่าบาทวันนี้ผมจะให้ในราคาสุดพิเศษ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับท่านลูกค้าครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับรถคันนี้นะครับก็จะเป็นแบบ แนวนะครับหรูหรานิดนึงนะครับเพราะว่า รถ Honda Accord นะครับมันเป็นรถซีดานแบบผู้บริหารนะครับที่เป็นรถที่ชั้นนำนะครับที่ขายดิบดีอยู่ในไทยนะครับก็มีอยู่ สองสาม ค่ายนะครับที่ในราคาล้านกว่าบาทที่แข่งขันกันอย่างดุเดือด Accord เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ลูกค้าเลือกใช้เยอะมากบนท้องถนนหนึ่งนะครับเครื่องยนต์ทนทานสองช่วงล่างดีภายในหรูหรานะครับภายในหรูหรามากนะครับเลือกใช้วัสดุนะครับเกรดพรีเมียมอยู่แล้วนะครับ แม้กระทั่งแต่นี่คอนโซลหน้าเห็นไหมครับการออกแบบดีไซน์ของเขานะครับจะสลับกับลายไม้นะครับโทนสีเบจนะครับสีดำแล้วก็มีดำ Black Argos นะครับตัวนี้นะครับคอนโซลคอนโซลนะครับมีม่านมาให้ด้วยนะครับข้างหลังนะครับตัวนี้นะส่วนมือจับนะครับก็จะเป็นแบบสี่แฉกนะครับสีก้านตัวนี้นะครับแล้วก็มีสีดำ Black Argos นะครับไล่มือจับนะครับ cruise control มีมาให้แล้วนะครับปุ่ม push start เบาะนั่งสบายนะครับเป็นหนังแบบเจาะรูระบายนะครับตรงนี้นะ เบาะคู่หน้าไฟฟ้าด้วยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับผมนะตัวผมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูข้างหลังนะครับว่า กว้างไหมนะครับบางคนอยากให้พ่อแม่นะครับหรือคนที่ว่าเรารักนั่งข้างหลังแบบสบายๆเดี๋ยวไปชมกันขึ้นมาแล้วนะครับรู้สึกว่า พอตั้งแต่นั่งสัมผัสลงมานะครับเบาะเขาจะยุบลงไปนะครับเบาะจะนุ่มมากนั่งแล้วครับแล้วก็อยากจะหลับตานะครับพักสายตากันเลยทีเดียวนะครับทำไมถึง ได้พูดแบบนี้นะครับเพราะว่ามันนั่งสบายนะครับนั่งสบายไม่พอนะครับกว้างขวางโอโถงไม่ติดขัดนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับให้ม่านมาด้วยแต่เป็นแบบแมนนวลนะครับอ่ะนี่นะครับตัวนี้นะครับม่านนะครับเห็นนะครับเป็นแบบแมนนวลนะครับไม่ใช้ก็เอาลงนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคสำหรับ คนที่นั่งข้างหลังนะครับมีช่องแอร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นพนักแขนนะวางคงวางแก้วได้นะครับ เดินทางไกลนะครับก็นี่นะครับมือนะครับขอบประตูนะครับตรงนี้นะ ก็มีนั่งสบายๆนะครับ ก็ใครนะครับที่อยากได้รถนะครับ HONDA Accord นะครับอยากจะขับเองก็ดีหรือ อยากจะมีคนขับอยากให้ข้างหลังนั่งสบายนะครับก็ได้นะครับหรืออยากให้พ่อแม่นั่งสบายผมแนะนำเลยนะครับวันนี้นะครับรถล้านกว่าบาทเหลือเพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนเริ่มต้นเดือนละหมื่นเองครับท่านลูกค้าครับไม่ได้ยากเลยนะครับแล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยนะครับสำหรับร้านแตงโมคาร์ส่งเอกสารจัดไฟแนนซ์ได้นะครับและสิ่งสำคัญเลยนะครับจัดรถผ่านนะครับลงในสัญญาให้เลยนะครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำจากร้านแตงโมคาร์ท่านจะไม่มีไม่เจอแน่นอนนะครับเพราะว่าเราได้ทำการตรวจเช็คมาแล้วนะครับต่างๆนะแล้วก็จัดส่งฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายทั่วประเทศไทยนะครับ ลูกค้าครับ ก็ต้องขอฝากรถนะครับเดิมๆนะครับบอดี้ตัวถังเดิมนะครับไม่คว่ำไม่ชนไม่อะไรมาจากที่ไหนนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับกับสิ่งที่ดีๆนะครับให้กับท่านลูกค้านะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับกับ Honda Accord นะครับ จี เก้า ปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์ สองพัน นะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับส่วนลูกค้านะครับที่สนใจนะครับอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแบบด่วนๆนะครับก็ติดต่อผมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง ห้า ห้า หก สอง นะครับผมชื่อหนึ่งแตงโมคาร์นะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสวัสดีครับ